อ่ะเสียงเพลงนี้มานะคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากห่างหายไปนานกับเกมของใครทำหล่นอยู่ตรงนี
อยู่ตรงนี้
้ พวกเราจะเอาของกันมาของส่วนตัว
ค่ะ
อืม
ที่อาจจะมีความหมายมีอะไรใดๆของตัวเองนะคะเอามา
อ่า แล้วให้
แล้วก็มาทายกันว่าของชิ้นนี้เป็นของใคร
อ่า
หน้าที่ของเธอก็คือโกหกให้สุดลิ้มที่ประตูให้ฉันเชื่อว่าเป็นของของเธอให้ได้
อ่าถ้าเป็นเจ้าของก็ present สิ่งนั้นออกมาโอเค
ถูกต้อง ถ้าเป็นเจ้าของจริงๆก็รบกวนพูดความจริงด้วย
ด้วย
นะคะอ่ะเดี๋ยวคุณจะเริ่มถ่ายก่อนนะคะอ่ะกล่องที่หนึ่งเรามาดูว่าจะเป็นของใคร
ก็แหละ เรียงไปเลยนะ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
อันนี้เป็นพัดลมเนาะ ปิงปองคะ
ค่ะ
สิ่งนี้ได้มาจากที่ไหนคะ
ซื้อในแอปพลิเคชันค่ะ
แอปพลิเคชันสีส้ม
ส้มค่ะ
ส้ม
ค่ะ
ในราคายังไม่ต้องบอกค่ะ
ในละ ค่ะ
คุณพิษณุคะ
ครับ
คุณได้มายังไงคะ
ก็ได้มาฟรีครับ
ได้มาฟรี
ครับ
คนที่เขาเอามาให้เราเขามีความสัมพันธ์อย่างไรกับเราคะ
เป็นเพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนกันด้วยนะคะเพื่อนกันขอทราบชื่อได้ไหมคะขอทราบชื่อได้ไหม
เอ่อโหจำไม่ได้แล้วมัน
อ๋อโอเคงั้นงั้นคุณปิดปิดไฟพิษณุไปเลยนะคะคุณพิษณุลิงกัดปิดไฟไปเลย
อันนี้พี่นาฬิกา
น้องเจนนี่คะ อันนี้ได้มายังไงคะ
ซื้อมาจากแอปออนไลน์เหมือนกันค่ะแอปขายขายออนไลน์
ยัง อ๋อค่ะเป็นแอปสีอะไรคะ
อ่าสีส้มค่ะ
สีส้มเหมือนกันในราคา
สองพันหกร้อยเก้าสิบ หรือ เก้าสิบเก้า บาทไม่แน่ใจ
สองพันหกร้อย
ที่จำราคาได้เพราะว่านอกจากซื้อให้ตัวเองแล้วยังเคยซื้อให้แมทพิรณีแล้วก็ซื้อให้หมอดูที่สนิทกันคนหนึ่ง ใช้ด้วย
ไม่ใช่สองพันนะคะ
สองพันหกร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบกว่าบาทค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบกว่าบาทด้วยนะคะ ดิฉันตัดคุณพิษณุลิงกัดออกไปก่อน เพราะว่าแบบเขามีการมองบน
อ่า
อ่าแบบว่าโดยลักษณะใช่ไม่ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียนสำหรับน้องเจนนี่เนี่ยก็ดูให้ข้อมูลที่เยอะ
คือไม่เนียนเลยแหละวะเพไม่ใช่เลย ใช่
เพราะหนูเป็น
โดยไม่จำเป็น
เพราะว่าซื้อจริงใช้จริงเจ้าของจริง
นี่มองบนด้วยมีการอ้างแมทพิรณีใดๆขึ้นมาด้วย
ค่ะ
มันจำราคาแม่นขนาดนั้นไม่ได้หรอก
อ่าเดี๋ยวเช็คราคากันได้เลย
เออ ได้
ถ้าพูดพูดจริงกูตบหน้าทุกๆคนเลย
อ้าว
กูด้วยเหรอ
ตบหมดไงตบเรียง
กูด้วยเหรอ
ไปโกรธไปไปทางโมโหจริงซะแล้วอะ
พี่โมโหเลย
ของน้องปิงปองเนี่ย
จ้ะ
น่าจะลืมเอามา
อ่า
ก็เลยคนๆในรถดูว่ามีอะไรอยู่บ้าง ก็คิดว่ามีอันนี้อยู่เลยขอตอบว่าน้องปิงปองค่ะ
พัดลมชิ้นนี้เป็นของปิงปองนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นเจ้าของพัดลมพกพา
เราลีลากันก่อนนะ
ลุกขึ้นมาหยิบ ไปอยู่ในมือของคุณค่ะ โอ้ยเออเออ
ใช้ผิดด้านมึงใช้ผิดด้านเจ้าของจริงวะเนี่ย ที่ซื้อมาใช้จริงๆมันใช้ตรงนี้ค่ะ
เออ
หน้ามาเวลาไปออกกอง
ของผมครับ คุณไม่รู้เหรอ ว่าผมได้รางวัลสุพรรณหงส์มานะครับผมเออ
ไม่แต่อันเนี้ยหนูก็มีแล้วหนูซื้อให้แมทภีรนีย์กับหมอดูจริงๆ
ฉันก็มีทุกคนมีอันนี้จ้ะ
ของหนูสีแดง
เมื่อกี้พูดจริงไปได้มีคนเอามาให้
มีคนให้มา
เลย
แต่เธอเลือกที่จะตัดเจ้าของเขาออกก่อนเลยแบบมั่นใจสุด
อ๋อคนแรกเลยอ่ะ
ตอบผิดค่ะ
ๆตอบผิดค่ะ
ตัดเจ้าของทิ้งค่ะอดได้คะแนน
อ่ะของชิ้นที่สองนะคะ ชิ้นนี้เป็นของใครอุ้ย คิดมากไปทำไม
ไปทำไม
อีกร้อยปีก็ตายกันหมดแล้ว
อ่า
อันนี้ซื้อหรือมีคนให้มา
ซื้อค่ะ
ซื้อที่ไหนครับ
คิโนะคุนิยะ
ไม่ใช่
เป็นคน คิดเยอะในชีวิตไหมฮะ
เป็นคนคิดไม่เยอะแต่ว่าหนังสือเดี๋ยวก็เลือกจาก หน้าปกน่ารักชื่อเรื่องมันกำลังน่าสนใจ
อืมเจนครับ
ค่ะ
หนังสือเล่มนี้ซื้อที่ไหน
ซี เอ็ด Book ค่ะ
อืมเจบุ๊กสาขาไหนฮะ
ใช่ค่ะ อ่าแป๊บนึงนะหนูมีสองสาขาตรงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่าอะไรอ่ะเอ่อ
อ่า โลตัสประชาชื่นกับอีกอันหนึ่งอยู่ตรงอี
เล่มเท่าไหร่ฮะราคา
หูจำราคาไม่ได้เพราะว่าหนูซื้อบ่อยมาก
ทีพัดลมมึงจำเป๊ะเลยนะ
จะ หนูสั่งทีละหลายเล่ม
ที่ไม่ต้องพูดปิดไฟเลยปองปิงปอง
หนูสั่ง
ของหนู
หนูชอบอ่านหนังสือเหรอ
หนูไม่ชอบอ่านหนังสือแต่ว่าหนูเห็นหน้าปกแล้วมันแบบรู้สึกว่ามันเข้ากับหนูหนูก็เลยเอามาแล้วร้านที่ซื้อมามันเป็นร้านที่เหมือนเราถ้าเราซื้อของเขาเราจะทำบุญด้วย
ทำบุญเรื่องอะไร
ฮะ
ชื่อร้านปันสุขอยู่ที่โลตัส
หรอ
ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ ซี เอ็ด ใช่ไหม
ไม่ใช่มันเป็นร้านที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับร้านหนังสือเลยเป็นร้านขายของมือสองมีผ้ามีของมือสองแล้วก็มีอันเนี้ยห่อหนังสือ
ปิดไฟปิงปอง โหยง่ายมากเลยอ่ะทำไมเป็นการมองออกได้ง่ายมากเลยอ่ะ
มันอาจจะไม่ง่ายก็ได้พี่บอย
หนังสือเล่มนี้นะคิดมากไปทำไมอีกร้อยปีก็ตายกันหมดแล้ว
เออ
ค่ะ
มีคนเดียวเท่านั้นที่จะอ่านเล่มนี้
เพราะว่าเขาจะตายกันแหละ
ใช่เพราะเขาอยู่กับโลกนี้ไม่นานหรอก เพราะเขากินเหล้าเยอะ
นั่นก็คือ
ยายป๋อมแป๋ม บนสังขารผมมั่นใจด้วยว่า
อ่ะ
ไปเลย
เป็นยาย
โอเคพี่บอยตอบยายป๋อมแป๋มนะคะหนังสือเล่มนี้เจ้าของคือใครมาดูค่ะ
เออ
อย่าบอกว่าเจนนี่นะ
ฮะ จำราคาไม่ได้
จำราคาไม่ได้ แม่ acting
ความจริงแล้ว <laughs> ความจริง
ของหนูค่ะ นี่แล้วที่หนูจำอีกหนึ่งสาขาไม่ได้อะเพราะ
แล้วทำไมอีพัดลมมึงจำเป๊ะเลย
พี่บอยไม่เวลาเนี่ยเนี่ยเวลาหนูสั่งเนี่ยหนูจะสั่งทีละสองเล่มสามเล่มเนี่ย
มึงแสดงใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ใช่หนูจำไม่ได้จริงอ่ะเหรียญล่าสุดเนี่ยหนูสั่งสองเล่มทีเดียวแล้วราคามาทั้งหมดพี่บอย
เนี่ย แล้วก็มาปลอมใส่แขกรับเชิญ
นี่
เพราะฉะนั้นคุณพิษณุงูกัดนะคะ ปิ๋วนะคะ
วค่ะ และสิ่งที่อยู่ในนี้นั่นก็คือ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรครับอะไรครับ
พระแม่กาลี
กาลี
ไม่ใช่พระแม่ทุลคาอุมาทุลคาหรือกาลีค่ะ
อ่า ค่ะ
คุณพิษณุคะคุณได้สิ่งนี้มาจากที่ไหนคะ
รายการครับ
รายการอะไรคะ
ศึกสิบสองราศีครับ
คุณป๋อมแป๋มคะคุณได้สิ่งนี้มาจากแห่งหนใดคะ
ค่ะ วัดใหญ่คลายคีรี อำเภอหวด
ตัดไฟค่ะ คุณเจนนี่คะ คุณคิดว่า สิ่งนี้เป็นของใครคะ
ของกูไง มึงก็เห็น
ถ้าสิ่งนี้ไม่ใช่ของคุณถ้าสิ่งนี้ไม่ใช่ของคุณคุณว่าสิ่งนี้เป็นของใครคะ
ของมึงค่ะ ไม่ใช่แน่ๆเพราะถ้าไม่ใช่กูต้องเป็นมึง
หรอไม่ใช่ เออ
นี่เสียเวลามากค่ะกับการ
คุณได้สิ่งนี้มาจากอะไรที่ไหนคะ
วัดตันตะตรงปฏิพัฒน์ค่ะ
คุณไปที่นั่นทำไมคะ
ขโมยของมั้งอี กูไปไว้ไง
คุณป๋อมแป๋มคะสิ่งนี้วัดโคกอะไรนะคะ
ค่ะ วัดใหญ่คลายคีรีค่ะ
คุณเดินทางไปที่นั่นเพราะเหตุใดคะทำไมถึงได้มา
ไปปฏิบัติธรรมค่ะ
คนอย่างคุณเหรอคะ
ค่ะไปเข้าเงียบอะไรเงี้ยค่ะ
คุณดูไม่ได้เข้าเงียบนะคะ คุณบอยคะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
ครับหมดเวลาแล้วค่ะ
ก็คือคิดว่า ไม่น่าจะใช่ของคุณเจนนี่ แต่คุณบอยก็ดูไม่ได้เชื่อหรือไม่ได้อะไรทางเทือกนี้
ก็ได้มาฟรีไง
ซึ่งยายป๋อมแป๋มตัดไปเลยเพราะเครื่องของราคาอะไรอย่างเงี้ย
มึง แต่มึงแป๊บนึงนะมันไม่ได้เอามาจากในรถกันทุกคนแบบนิสัยแบบมึงนะเข้าใจปะ
ใช่
เขาเตรียมมาจากบ้านนะ
เขาตั้งใจเอ
เตรียมมา
เออ
อ
คุณบอยเขาดูเป็นห่วงมากเพราะว่าพอหยิบออกมาปุ๊บแล้วคุณบอยเขามาดูแล้วเฮ้ยเฮ้ยระวังนะระวังนะเดี๋ยวจะเปิดพลิกออกมาเดี๋ยวท่านจะตก
อ่า อ่า
ก็เลยคิดว่าไม่ใช่ของคุณเจนนี่คิดว่าเป็นของคุณบอยพิษณุค่ะ
อ่า
มาดูกันใครเป็นเจ้าของของชิ้นนี้นะคะไปหยิบมาไว้ในมือของตนเองค่ะ
โอมกาลีโอมโอมกาลีโอมโอมกาลีโอม
แต่ก็ไม่ได้มาจากสิบสองราศีหรอก
ของดิฉันค่ะ
ดูไม่ใช่เป็นคนแบบนี้อะ ทำไมมีอะไรแบบนี้ด้วยหรอ
ใช่อยู่ในกระเป๋าตังค์ลืมเอามาจริงๆ
แป๊บนึงนะ หลังๆงมงายกว่ากู
ลงไงกันหรอ
งมงายกว่ากูอีก
หรอ
ก็ไปปฏิบัติธรรมมาแล้วก็หลวงพี่เอามาให้ฉันรู้สึกว่า story เนี่ยเล่าปุ๊บไม่มีใครเชื่ออยู่แล้ว
เออ
ไม่เชื่อเลย
แม้แต่พวกเธอ
ปิงปองลบหนึ่งจ้า
ไม่มีใครตอบของใครถูก
วันนี้ไม่มี
ไม่มีใคร
เลย
ใครตอบ
ได้คะแนน
อ่ะ
ถูกเลยโอ้
เลย
ฉันเนี่ยแหละจะตอบถูกเอง
วันนี้ไม่มีใครได้คะแนนเลย
ของปิงปองสภาพรู้แน่ๆของยี่อะไรแบบเนี้ย อุ๊ย
โอ้ย
อุ๊ยไม่นะเป็นของคุณภาพดีที่บ้านปิงปองไม่น่าจะมีด้วย
เออ
ยายคะ
ค่ะ
อันนี้ได้มาจากไหนคะ
ซื้อมาค่ะ
ซื้อมาเหรออันนี้มันเป็นขนอะไรอ่ะมันดูไม่ใช่
จริงๆไม่ใช่เป็นขนสัตว์ค่ะเป็นเส้นใยค่ะลองจับดูสิคะ
หรอมันใช่มันเป็นแบบเหมือนเหมือนเลียนแบบอย่าง
มันเป็นเส้นใยโพลี
เป็นเส้นใย
เงี้ยหรอ หรอพี่บอยคะอันนี้ปกติใครเป็นคนใช้คะพี่บอยหรือว่าแฟน
ครับ ผมใช้เอง
ใช้ทำอะไรคะ
ห้องพระครับ ครับเพราะว่าห้องพระมันค่อนข้างละเอียดเราใช้ตัวนี้เนี่ยฝุ่นมันจะไม่กระจาย
หรอ อันนี้สำหรับสำหรับห้องพระเหรอ
ห้องพระโดยเฉพาะ แล้วก็เป็น
ใช้นานหรือยังทำไมมันดูไม่มีฝุ่นเลยอะ
มีครับตัวนี้มันเวลาไปตัดทิ้งไง
ดมเข้าไปจะได้มึงสูดเข้าไปค่ะ
เออ
ยายใช้ทำอะไร
จะได้ปัดกวาดถูบ้านทั่วไป
ทั่วไปได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยกลัว
ไม่ได้
ไอ้กูล่ะ
แพงไหมพี่บอย
ไม่แต่จริงๆคืออันเนี้ย
ของกู
อันนี้ไม่ได้แพงเท่าไหร่อันนี้เพราะว่ามันไม่ใช่เส้นใยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ขนสัตว์
ถึงพันไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงพี่บอยว่าเท่าไหร่นะ
อันนี้พันกว่าบาทเป็นขนสัตว์แท้
พันกว่าบาทขนสัตว์แท้เหรอ
อันนี้ของหนูค่ะ ได้มาค่ะแล้วมันดูมันมันขนสัตว์เพราะอยากเลี้ยงแมว
ไม่ได้ได้ที่เมืองไทยด้วยครับซื้อเมืองนอก
โอ้ของกู
ทำไมยายถึงเลือกใช้แบบนี้
ฝุ่นในบ้านน่ะมันเยอะถ้าใช้อีไม้ขนไก่เฉยๆมันปลิวเว้ยอันเนี้ยมันดูดมัน
ใช่แต่อันเนี้ยของกูเพราะกูอยากเลี้ยงแมวแต่กูไม่มี
มันซับฝุ่นเข้าไป
ไม่ได้ถามมึง
แมวกู
ใช้สำหรับพระอย่างเดียวหรอ
ใช้ในห้องพระอย่างเดียวเราจะไม่ใช้มั่วซั่ว
แต่ปกติพระเขาเขาเช็ดกันป้าเขาแม่ไม่ได้แบบส่งน้ำพระล้างพระไม่ค่อยเห็นใครปัดฝุ่นพระมันแบบ
ใช่ ของกูกูอยากเลี้ยงแมวกูเลย
มึงอาสมมติพระพุทธรูปแบบมึงไปปัดฝุ่นตรงหน้าพระพุทธรูปมันก็ดูแบบ
เออ ปึ๊บปึ๊บ
ไม่ได้ได้ได้ปัดได้ครับเราทำความสะอาดไง
ฉันจะฉันจะบอกให้อันเมื่อกี้เป็นพระ
อ่า
นี่ก็ต่อด้วยปัดห้องพระ
อ๋อ
ฉันพูดให้ฉันพูดให้อย่างนี้
มี storyline มาจาก
เออ
อันที่แล้ว อ่ะหนูตอบ ปิงปอง
โอ้โห
ฉีกเลย
คือสองคนนี้แต่ฟังไหมไม่น่าเชื่อทั้งคู่ก็เลยไปเลือกเชื่อคนที่ไม่ได้ถามอะไรดีกว่าว่ามันแบบ
ไม่เชื่อเชื่อถือ เออ
ลองเปิดโอกาสให้ถามสักหนึ่งข้อตอนนี้
ใครเป็นคนเลือกซื้อมาคะคนในครอบครัวเนี่ยชิ้นนี้ใครเป็นคนเลือกมา
ยายแอน
เจแอนซื้อมาเหรอ
เออแต่กูยึดตบยึด
หุยตอบมึงอันนี้ตอบมึง กูตอบมึงแน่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 นี่ดูตอนดูเป็นยายแอนนะดูไม่ใช่แบบทั่วไปอ่ะเรียกคนทั่วไปใช้อ่ะตอบปิงปองค่ะ
อ่าฮะ อ่ะดูวันนี้จะปิ่วกันหมดหรือว่าเจนนี่จะชนะไปเลย
พระ
<laughs> ดำดงดำดง เออ
ของปิงปองเหรอ
ของกู ไอ้เจนนี่ได้คะแนนคนเดียวเลยอ่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เกมของใครทำหล่นอยู่ตรงนี้เจนนี่ชนะไปแต่เพียงผู้เดียว อ่าวันนี้สนุกสนานมากนะคะ ดีใจที่ได้คุยกันเต็มๆสักทีนะคะ กับพี่บอยพิษณุนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
พี่บอยช่วงนี้
ฝากทุกสิ่งอย่างเลยตอนนี้
ฝากช่องหน่อยพี่บอย
มีอะไรให้ติดตามเต็มที่ค่ะ
ฝากช่อง Brad Boy ครับช่อง
ค่ะ
Brad Boy YouTube นะฮะก็และอีกอันนึงก็คือตอนนี้ทำทัวร์แบบจริงจังมากขึ้นหลังจากที่ช่วงโควิดมันตายๆไปตอนนี้กลับมาอีกแล้วกับดีว่าบายบอยพิษณุ
ทั่วเหรอ อ่ะ อุ้ย
ก็ไม่มีไม่มีขายทัวร์หน้าร้านแต่จะเป็นกรุ๊ปเหมามากกว่าบริษัทห้างร้านหรือว่าตัวแทนครีมพาตัวแทนไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราได้ทั่วโลกเลยยังไงฝากด้วยนะฮะดีว่าบายบอยพิษณุ
อ๋ออ๋อ เออ ขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
บอ
ครับ
พี่บอ
ยขอบคุณ
ขอบคุณ
ยค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่บอยค่ะ ความสนุกยังไม่จบนะจ๊ะช่วงหน้าต่อกันในฟรีฟอร์มค่ะ
แย่